สวัสดีครับ ผมศักดิ์ ภูเวียงครับผมนะครับ ผมศักดิ์ ภูเวียง ถือว่าหลังจากล้มป่วยมา กะถือว่าชีวิตนี้สิบ่รอด ได้มาพ้อพี่พ้อน้องแล้ว หลังจากที่ศักดิ์ ภูเวียงได้มีโอกาสได้ใช้สมุนไพรที่ดี สมุนไพรไบโอทีตัวนี้ เฮ็ดให้ศักดิ์ ภูเวียงมีโอกาสลุกขึ้นมายืน ลุกขึ้นมีกำลังอีกทีหนึ่ง แล้วก็ได้มีโอกาสได้เฮ็ดอัลบั้มชุดพิเศษ ชุดรักษาเบาหวาน หรือว่าแทนเขาได้บ่ชุดนี้ครับผม ชุดแทนเขาได้บ่ชุดพิเศษของศักดิ์ ภูเวียงชุดนี้ แทนเขาได้บ่ น้ำตาเหี่ยนำเมียเขา เสือปัดดาก แล้วก็น้องดาวลูกสาวจันทร์ ขอบคุณรักแท้นะครับ หลายๆผลงานเพลง หลายๆผลงานกลอนลำที่ศักดิ์ ภูเวียงได้เฮ็ดขึ้นมาให้พี่ให้น้องเฮาได้โหลด ได้ฟังกันในยูทูบ แล้วก็พี่น้องเฮาก็สิได้โหลดเพลงรอสายไว้เป็นที่ระลึก ถือว่าเป็นอัลบั้มชุดพิเศษของศักดิ์ ภูเวียง ที่ศักดิ์ ภูเวียงได้เฮ็ดอัลบั้มชุดนี้ด้วยน้ำพักน้ำแรง และก็ด้วยความอนุเคราะห์จากนายห้างไบโอที หรือว่าดีเจเทพชัยเพิ่นได้ให้การสนับสนุน หรือว่าไบโอทีได้สนับสนุนผมศักดิ์ ภูเวียง ให้ได้มีโอกาสฟื้นตัวขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ได้มีโอกาสได้ถ่ายอัลบั้มชุดใหม่ชุดพิเศษชุดนี้ แทนเขาได้บ่ ศักดิ์ ภูเวียงขอฝากพี่ตอนน้อง เอาไว้เป็นที่ระลึก โหลดเพลงรอสายไว้ในโทรศัพท์พี่น้องเฮาเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณอย่างสูง แล้วก็ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องเฮาเบิดสู่คนกันละกัน ขอบคุณครับ